สวัสดีครับ Bunyat Khamprapa เสนอ ภาพเก่าชาวอุบลราชธานีเมื่อปีพุทธศักราช 2507 เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ อุบลราชธานีเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน โดยมีหลักฐานทั้งทางด้านประวัติศาสตร์ โบราณคดีที่เก่าแก่ อุบลราชธานีอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 592 กิโลเมตร ในอดีตบ้านห้วยเจระเมได้ถูกยกฐานะขึ้นเป็นเมืองอุบลราชธานีเมื่อวันจันทร์ที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2335 คำขวัญประจำจังหวัดอุบลราชธานี คือเมืองดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี มีปลาแซบหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ทวยราชไฟธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ ไปดูภาพเก่าชาวอุบลราชธานีเมื่อปีพุทธศักราช 2507 กันครับ ภาพที่ 1 ร้านขายของกินในหมู่บ้าน มีกระติบข้าวเหนียวขนาดใหญ่ทรงผมของแม่ค้าดูเก๋ไก๋ ร้านไร้ถุงพลาสติก บ้านเมืองสะอาดที่อุบลราชธานี ภาพที่ 2 พ่อค้าขายปลาหมึก หรือปลาอีฮือ ตัวขนาดใหญ่ มีเด็กชายมายืนแอ๊กให้กำลังใจด้วย ตั้งขายริมทางที่อุบลราชธานี ภาพที่ 3 คุณแม่ อุ้มลูกจูงหลานมาซื้อปลาหมึกย่างมุมถนน มีรถสามล้อที่วิ่งสวนทางกัน ถนนโล่งสบายตา ที่สี่แยกหลังวัดป่าใหญ่ หรือวัดมหาวนาราม อำเภอเมืองอุบลราชธานี ภาพที่ 4 บรรยากาศการตัดผม ร้านตัดผมโพทอง ห้องแต่งผมท่านชาย ช่างตัดผมแต่งตัวดูดี ที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี ภาพที่ 5 วงเวียนน้ำพุ ด้านหลังเป็นอาคารพาณิชย์ ถนนด้านขวามือไปสะพานเสรีประชาธิปไตย ข้ามแม่น้ำมูลไปฝั่งอำเภอวารินชำราบ ตรงไปเป็นถนนพรหมเทพ ทางเข้าตลาดใหญ่ริมแม่น้ำมูล ด้านซ้ายมือไปทุ่งศรีเมือง ถนนด้านทิศตะวันตกมองเข้ามา ไปวัดสุปัตตนาราม คนถ่ายภาพน่าจะยืนอยู่บริเวณโรงหนังเฉลิมศิลป์เมืองอุบลราชธานี ภาพที่ 6 บรรยากาศที่ถนนพรหมเทพ ด้านซ้ายมือไปตลาดใหญ่ริมแม่น้ำมูล ด้านหน้าตรงไปวงเวียนน้ำพุโรงหนังเฉลิมศิลป์ ด้านขวามือไปโรงหนังศิลป์ราชบุตรธนาคารกรุงเทพที่เมืองอุบลราชธานี ภาพที่ 7 บรรยากาศที่ถนนพรหมเทพ ด้านหน้าทางไปตลาดใหญ่ไปวงเวียนน้ำพุ เสาไฟฟ้ายังเป็นไม้ ถนนโล่ง รถวิ่งน้อย ที่เมืองอุบลราชธานี ภาพที่ 8 อาคารที่กองบิน 21 ถนนอุปลีสาร ตำบลไร่น้อย อำเภอเมืองอุบลราชธานี ภาพที่ 9 พระอุโบสถหรือหอพระพุทธบาท ซึ่งมีโบราณวัตถุที่สำคัญ คือพระเจ้าใหญ่องค์เงิน รอยพระพุทธบาทจำลอง ภาพจิตรกรรมฝาผนัง บานประตูและหน้าต่าง ที่วัดทุ่งศรีเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานี และภาพที่ 10 ซึ่งเป็นภาพสุดท้าย หอไตรกลางน้ำ สถาปัตยกรรมพื้นถิ่น เป็นหอไตรที่สวยงามและสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2385 ที่วัดทุ่งศรีเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานี ขอบคุณที่ติดตามและรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ